สาวๆ คนไหนนะคะที่มีอาการเหล่านี้รี่แนะนำว่าให้ไปพบคุณหมอโดยด่วนเลยค่ะ เนื่องจากว่าตัวรี่เองเนี่ยได้รับการตรวจพบว่าเป็นซีสต์ที่บริเวณมดลูกนะด้านซ้าย เพราะว่ารี่เองเนี่ยมีอาการผิดปกตินะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกติ บางเดือนมามาก บางเดือนมากระปิดกระปอย ชอบเป็นตกขาว มีอาการติดเชื้อบริเวณช่องคลอดนะคะ และบางทีเนี่ยเวลาฉี่เนาะก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าปวดแสบนะคะ ฉี่บ่อย และมีอาการคลื่นไส้ อาเจียนนะคะ อิ่มเร็ว ท้องอืดบ่อย ท้องเฟ้อบ่อยนะคะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยก็คือมีอาการเหมือนกับว่าปวดบริเวณด้านหลังนะ ไปยันจนถึงต้นขาเลยนะคะ แล้วก็ปวดท้องตรงที่มีซีสต์เนี่ย ปวดแบบแป๊บๆตึ๊บๆนะคะ อยู่บ่อยๆ อ่อนเพลียเนาะ แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือเจ็บเต้านมนะคะ และมีอีกหนึ่งอาการที่สังเกตได้ก็คือเวลาที่ เรามีแฟนเนาะ แล้วก็คุณหมอว่ามันจะมีอาการเหมือนกับเจ็บนะคะ ในระหว่างที่มี contact กับแฟนเรานะคะ เหมือนกับว่า มันจะรู้สึกเจ็บเนาะในช่วงของกิจกรรม หรือว่าหลังกิจกรรมแบบนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือกลุ่มอาการคร่าวๆที่รี่ได้ไปรวบรวมมาจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง แล้วก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ยังไงก็สังเกตตัวเองกันสักนิดนึงว่าเราเนี่ยมีความผิดปกติตรงไหนไหมรู้สึกยังไงบ้างนะคะ เพราะสุขภาพภายในเนี่ยสำคัญที่สุดเลย จะได้รับการรักษาจากคุณหมอโดยเร็วที่สุดเนาะสุขภาพภายในสำคัญที่สุดค่ะ ยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ